ตัวนี้ครับไก่ป่าเลือดร้อย ไข่จะแก่นก็ที่ว่ารอดตัวนึงนี่
ได้มาหกแก่นแต่ว่าหายสาม เบาะสาม
นี่ครับเลือดร้อยเลยครับนี่ครับโอ้บ่ออกจากไข่ไก่ป่าครับโอ้ไก่แม่นี่มากกครับไก่แม่บ้านมากกไข่ไก่ป่าครับ
ไก่ต่อครับ
เป็นไก่ต่อ
แม่ไก่เป็นแม่ไก่ต่อครับแต่ว่าลูกนั่นเอาไข่มาจากป่าครับ
หลายอย่างครับผสมเทียมงัวก็มีครับงัวหลายสายพันธุ์ครับพันธุ์อีกนี่ ซึ่งผสมไก่ เฮ็ดสูแนวครับ โอ้ปะบู
รับผสมคนทั่วราชอาณาจักร รับผสมคนทั่วราชอาณาจักร
ผสมคนกับผสมมาสั่น นี่ครับคอกไก่ใหม่ของพานิกครับนี่ อันนี้ก็แยกแม่ที่ว่า ได้มา ได้ไข่ไก่ป่ามาแล้วตัวนี้
แม่นครับ ได้ไข่ไก่ป่ามาตอนไปพ้อนั่นห้าหน่วย ผัดจะไปเอาแม่เขามาเลี้ยงกับไข่ ไปพ้อบ่พ้อแม่ครับพ้อแต่ไข่สี่หน่วย
หูคือสิกินเนาะ
บ่ฮู้คือกัน
เลยมาเนาะเลยบ่ได้ไว้ซ้ำเนาะยามมันหาย
เลยได้สี่หน่วยก็เลยเอามาให้ไก่ต่อผมหมอบ เพราะพอดีไก่แม่ผมกำลังจะฟักพอดี
เนี่ยฟักสี่ตัว
ไก่ป่าฟักก่อนสี่ตัวเลยครับพี่น้อง
ถึงหมอบไข่พร้อมได้เลยนี่ครับ ถึงฟัก เลี้ยงแบบนี้ไปเลย นี่ก็เฮ็ดคอกใหม่ครับนี่อีกล็อกหนึ่ง
ความหนาความตาคือแท้
อีกล็อกหนึ่งกำลังเฮ็ดแล้วว่าหั่นนี่ครับ เดี๋ยวไก่ลงแล้ว ล็อกนี้ก็สิเป็นไก่ มีไก่ป่าเลือดร้อยตัวหนึ่งเนาะ เอามาฟักงวดที่แล้วเหลือตัวหนึ่ง
แม่นครับ ได้ไข่มาห้าหน่วย สุดท้ายก็เหลืออยู่ ไข่หายไปสาม เอ้ย ได้ไข่มาหกหน่วย ไข่หายไปสามหน่วย เบาะสามหน่วย ตายสอง เหลือหนึ่ง
เหลือหนึ่งนะ
ได้เดือนกว่าเลย
น่าจะรอดแล้วไงแล้ว
แม่น
เลี้ยงรอดยากเนาะไก่ป่านี่
มันรอดยากแล้ว ต้อง เขาต้องเข้าใจ เขาต้องศึกษาวิถีชีวิตการอยู่ของเขาเด้ ว่าเขาอยู่จั่งใดกินจั่งใด
ต้องสะอาดเนาะ
เขาต้องเข้าใจ มันก็คือคนครับ
คอกนี่คืออันดับหนึ่งที่ความสะอาดเนาะ ต้องล้างเช็ดบ่อย
อันดับหนึ่งต้องใจ บ่มีใจกะ
บ่รอดแต่เนาะ ต้องบ่เอาใจใส่เนาะ
แม่นครับ เอาใจใส่มัน ไฟหนาวบ่
นี่ไฟส่อง <laughs> หลอดไฟแดงเนี่ย เขาเอิ้นหลอดไฟแดง หลอดนี่ไง
<laughs>
ฮ้อนครับ
ไปก็ยังบ่ถึง
ธุรกิจหลายอย่างครับผสมเทียมงัวก็มีครับงัวหลายสายพันธุ์ครับพันธุ์อีกเนี่ย ซึ่งผสมไก่ เฮ็ดสูแนวครับ โอ้ปะบู
รับผสมคนทั่วราชอาณาจักร
ผสมคนกับผสมมาสั่น
ตีไปนี่ก็บ่ผสมตรงอันนี้นะ
นี่มาไปใส่เนี่ย งูตายเนี่ยตัวดำ บ่ให้มันกินเลย ครับนี่ไก่ปลาลอยตัวนึงครับ แล้วก็
อย่าดิ้นอย่าดิ้น
อันนี้ไก่อันนี้เป็นไก่ต่อเนาะ
คอกไม้คอกไม้พอเฮ็ดคอกไม้
ไหนเบิ่งดูไก่ปลาที่ว่า
คอกไม้
ไก่ปลาเลือดร้อย
คอกไม้พอเฮ็ดให้
นี่ตัวนี้ครับไก่ปลาเลือดร้อย ใครจะแก่นก็ที่ว่าหลอดตัวนึงนี่
ได้มา6กันแต่ว่าหาย3เบาะ3หลอดหนึ่งนี่ก็ได้เดือนกว่าแล้วครับตัวนี้
เดือนกว่าแล้วแข็งเติบอยู่
ตัวใหญ่ อ้วนปักเลย เลี้ยงดี
อันนี้ก็ไก่ต่อธรรมดาเนาะไก่นี่ไก่ต่อ
ทั้งปวกทั้งอาหาร ตอนเอาตัวนี้มาน้อยๆซ้ำตัวนี้แหละ อันนี้ค่าเดียวใหญ่แล้วอันนี้ไก่ลูกไก่ต่อ
ลูกไก่ต่ออันนั้นก็ลูกไก่ต่อกัน
แมน
แต่นี่ปลาลอย
คนละแม่ อันแต่นี่ปลาลอย
แม่หรือผู้ยังกำหนดเพศบ่ได้เนาะ
เบิ่งท่านได้ออกง่ายหรอกครับเพราะว่ามันเบิ่งยากไก่ปลา
แต่ปีกมันหุ่มกลนี่เนาะบ่มีหางเนาะ
บ่เป็นหยัง มันท่านได้ออกเด้ คนทางกันแล้วบุญรอด
นี่ไก่ปลาลอยครับ
บุญรอด หางกำลังปรุง
เลยอันนี้ก็ลอยกันสี่ตัว
สี่ตัวอันนั้นลอยคือกันครับ เป็นอันจบสิ้น
กำลังเบาะตะวันนี่ครับ นี่เดี๋ยวถ้าติดตาม ช่วงต่อไปครับมันสิแดงไหมสีเบิ้งมันสิมีพันธุ์ไก่ปลาแบบเลือดลอยเลยครับ
ไก่ต่อ
ส่งคลิปดูตามคลิปไอ้ตามมันนั่นเลย
ไก่ต่อก็มี
ไอ้
ฮะ
มันจะกลายเป็นไก่ต่อ
ส่งคลิปดูตามนั่นเลยดู
เป็นอันเซ็ตครับนี่คอกไก่ เฮ็ดยังเมื่อคืนนะครับ
อันนี้โจอยู่ไหน
จัดไปเอาตู้เก่ามาเฮ็ดครับพี่น้อง
โจอยู่ไหน
จัดไป
อยู่ในหันตัวครับมึง
อันนี้ก็ตู้
ผู้ไม่ผู้ได้สูบ
ไก่แม่หมอบอยู่
ยัง อยู่ในกระปิบ
ยังอยู่ไหนติดเนี่ย บอกว่ามันติดเขียงใช่ไหม
นั่งกัน
อะไร
ข้างหลังนี่
เบอร์เพียน
ไปนำว่า